ซื้อล็อกป้ายไว้แล้วเอาป้ายนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือรวมแต่ป้ายสวยๆมาให้ลูกค้าแล้วลูกค้าเขาขายแบบงาน tiara ใช่ไหมเริ่มที่450บาทตัวหนึ่งอะ
หู
tiara แล้วก็พวกงานแบบ handcraft ก็เริ่มแบบ250แบบลายธรรมดาเลยนะสีพื้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าลายคริสต์มาสจ๋าๆเงี้ยโอ้โหโดดขึ้นไปประมาณ450 490อะแล้วขายดีมาก วนมาเอาเรื่อยๆได้เลยลูกค้า45กิโลคริสต์มาส US นะคะอันนี้เราเปิดกระสอบเป็นรุ่นกางเกงลูกฟูกค่ะพี่
ตอนนี้จัดโปรอยู่3,500
ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยแวะเอางานโปรมาฝากอีกหน่อยลูกค้าเพราะว่าใกล้จะหมดเดือนแล้วนะคะย้ำอีกรอบว่าโปรโมชั่น
ตบก่อนเปิด
จะ ตอนนี้แม่โปรโมชั่นน่ะจะได้แค่ตัดถึงแค่สิ้นเดือนเลยนะแม่หนูอาจจะแบบไม่ได้ล้ำไม่ได้เลยเดือนให้นะคะลูกค้าห้องเต้ส่งของวันไหนถ้าห้องเต้อะค่ะพี่หนูรับยอด ตัดยอดก็คือ3 ทุ่มแล้วแพ็คของส่งเช้าวันถัดไปลูกค้านะคะถ้าพี่สาวโอนเนี่ยตั้งแต่เช้าเนาะจนถึง3 ทุ่มได้ส่งของวันถัดไปนะคะลูกค้าส่งของให้วันถัดไปเนาะนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่ารอบรถโกดังหนูว่ามันไกลแม่ไกลจากสาย2นะบางทีลูกค้าถามทำไมไม่ส่งขนส่งนี้ไม่ต้องส่งขนส่งนี้หนูไกลแม่หนูอยู่ไกลสาย2ไม่ได้อยู่โซนตลาดไทยด้วยเป็นปทุมธานีฝั่งลำลูกกามันไกลจากทุกสิ่งมากก็คือรถอ่ะเขาจะมีรอบคือหนูดีลกับรถขนส่งเขามาเอาที่โกดังไปส่งอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูก็เลยจะมีรอบแค่เช้าเนี่ย
GU ค่ะค่ะ
เที่ยงบ่ายแค่นี้เลยลูกค้านะเลยจะตัดยอดที่3 ทุ่มเนาะเสร็จแล้วรวมออเดอร์แพ็คของตอนเช้าแล้วเอาขึ้นรถ step โกดังจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าขานะเพราะฉะนั้นถ้าพี่สั่งของตอนนี้จริงๆก็สามารถโอนได้จนถึงแบบ 4-5 โมงเย็น 2-3 2 ทุ่มกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะโอนได้เลยน้องเขายังรับยอดอยู่แล้วก็แพ็คของช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะคะขึ้นรถเลยอันนี้จัดโปรอยู่นะลูกค้าฝากรีดได้นะลูกค้าจ๋าอุ้ยทรงสวยมากเป็นงานลูกฟูกญี่ปุ่น นะ
แก๊ปค่ะ
อันนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นแน่นอนแล้วก็จะเป็น step งานตะขอ ลูกค้าสังเกตไหมจะไม่ใช่งานแบบว่าเอวยางยืดเอวสวมเหมือนงานจีนเหมือนงานป้ายแพนด้านะคะแต่ว่าจะเป็นเอวแบบนี้หมดเลยอุ้ย โอ้ย Sweet Camel จ้ะแม่แล้วมันลุ้นแบรนด์ได้ถ้าพี่สาวเป็นสายวินเทจโอ้ยขากระดิ่งเท่ด้วยนะเดี๋ยวถ้ารีด
ดูดิ
feel แบบกำมะหยี่นิดนึงกำมะหยี่ลูกฟูกแม่ Sweet Camel แล้วใหม่ป้ายห้อยด้วยอันนี้ขอคนเล่นแบรนด์ลุ้นแบรนด์เป็นนะคะหรือจริงๆเอาไปอ่ะถูกๆอ่ะแม่ขายตัวละ100นะงานหัวขา
อืม
กว้างๆอย่างเงี้ยเหมือนทรงคูลอตอ่ะขึ้น150กันหมดเลยพลอยเคยได้ซื้อตลาดแบบพวก walking street พวกอะไรเงี้ย
พี่พลอย
งาน Uniqlo GU อ่ะลูกค้าโดนมาตัวละ180 200 <laughs> โดนมาแต่ก่อนนี้ชอบใส่มากเลยแต่ตอนนี้โอนน่ะแม่โอนแล้วหาใส่ยาก โอ้เราหาใส่ยากตอนเนี้ยเน้นแบบเน้นกินอร่อยหนูเลยแบบย้ายไปใส่พวกกางเกงผ้านิ่มๆยืดๆไงแต่ก่อนชอบมากเลยนะลอนเล็กลอนใหญ่ค้าหมดเลยแล้วก็สีเขาจะเป็นโทนแบบนี้นะลูกค้าจะไม่เหมือนงานแพนด้าเลยนะแพนด้าคือดำขาวเทาติดอยู่แค่นี้
โอ้ย อะไรนะ
แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นความสีสันประมาณเนี้ยวินเทจลูกค้าครีม
พี่พลอยอันนี้ป้ายอะไรคะ
นะคะ ไม่รู้แต่ว่าเป็นขากระดิ่งสวยนะดูดิเห็นปะขาเขาเว้าแนวนี้นะเว้าอย่างนี้นะเว้าลงสวยมันมีกิมมิคถ้าคนชอบงานวินเทจหรือขายงานญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่ะลูกค้าแนะนำตัวนี้นะคะแนะนำเลย
อ๋อ
ลูกค้าบอกว่าล็อตหลังๆอ่ะติดงานชายเยอะขึ้นด้วยซึ่งแม่งานชายหนูขายอยู่ 6,000 กว่าบาทถ้าราคาโปรวันนี้พี่สาวเล่นได้
Uniqlo ค่ะ อุ๊ย
ราคา 3,500 นะคะ เอาได้เลยเนี่ย
Uniqlo เหรอ
ยูนิแม่ ยูนิอุ้ย feel ขากระดิ่งแล้ว เลิศนะมันเป็นวินเทจลูกค้าเท่ๆ
รู้ได้ไง
ใส่คู่กับบูทใส่คู่กับ รองเท้าสวยๆเนาะ อุ้ยอันนี้มันก็ราคาแบบ29ป่ะ 2,900 เยน ก็ เท่าไหร่วะ หลายบาทอยู่นะเนี่ย
Uniqlo ค่ะ
ยูนิอีกแล้วข้างหลังยูนิ 3,500 ให้ส่งฟรีนะคะก็รีวิวรหัส CF จ้ะ
รหัส CF กไก่11ครับ
ก11นะคะลูกนี้กไก่11ค่ะลูกค้า กไก่11นะคะ โปรโมชั่นน่ะสิ้นสุดแค่ฮาโลวีนเนาะ31 ตุลานี้นะคะลูกค้าขาราคาโปรโมชั่นนะคะแม่ตอนนี้ได้สต็อกมาเยอะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วไงแม่หน้าหนาวมันไม่มีใครแย่งไปหนูก็รีบสต็อกของไว้เลย <laughs> เพราะว่าถ้าแม่ไปรองานช่วงแบบ โอ้โหอะไรอ่ะมีนาเมษาลูกค้าตัวนี้ก็คือตัวที่ลูกค้าแบบกรีดร้องเลยนะกรีดร้องเลยไม่มีของเลยแม่มันจะหาของไม่ได้นะคะโกดังเป็นงี้แหละแม่วางแผนต้องวางแผนล่วงหน้านะ <laughs> ถ้าหน้าร้อนก็ต้องตุนงานหนาวถ้าพอมาหน้าหนาวหนูต้องเร่งตุนงานหน้าร้อนไว้รอเลยลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันขายผ้า เป็นงานที่ไม่เน่าไม่เสียนะลูกค้านอกจากโกดังแล้วจริงๆก็อยากให้ลูกแนะนำลูกค้านะขายผ้าก็ง่ายดีอ่ะแม่ขายไม่ทันขายไม่หมดมันไม่เน่าไม่เสียสวัสดีค่ะลูกค้าตอนนี้เปิดงานโปรอยู่นะคะเปิดงานโปรอยู่
เนี่ย Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะอันนี้สายลุ้นแบรนด์สายลุ้นแบรนด์จะชอบสายวินเทจชอบนะ feel แบบตึกแดงจตุจักรชอบลูกค้านะคะ
ซาร่า
ซาร่าดีนิม
ซาร่า
ลูกฟูกลอนเล็กลอนใหญ่ค้าเลยนะคะตำหนิจะมีอะไรบ้างถ้างานลูกฟูกนะแม่นะ
อุ้ย
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นตำหนิแบบ ที่พลอยเคยเปิดรุ่นเบอร์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบหัวซิปหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หรือแบบสี fade สี fade มีเจอนะคะลูกค้าขาสีไม่เสมอกันอะ แต่ว่ารีดไอ้น้ำได้นี่มิชิโกะลอนดอนค่ะลูกค้ามิชิโกะลอนดอน
มิสโกะลอนดอนค่ะ อุ๊ยแบรนด์นี้ออกเยอะมากเลย
แต่ทรงเขาสวยนะ ทรงเขาสวยเอวกลางเอวต่ำเอวสูงคะเลยค่ะลูกค้า ลูกรีวิวก11รีวิวหนูส่งฟรีให้นะส่วนใครจะเอาลูกใหม่ก22หรือแคปจอเลยแคปจอได้เลยนะคะล็อตหลังๆอ่ะติดชายมากขึ้นแล้วก็เอวเนี่ยได้ใหญ่มากขึ้นนะเป็นข้อดีเลยแม่เป็นข้อดีเลยแต่ก่อนนี้มาเอวจ้อยเอว28 30เนี่ยใหญ่สุด32นี่คือถ้าเจอแบบเลิศเลยนะถ้าเจออะลูกค้าแล้วก็ลูกฟูกถ้าใครเป็นสายวินเทจจะชอบโทนสีนี้อยู่แล้วสีโทนน้ำตาลสี เบจครีมอย่างเงี้ยลูกค้าสวยเลยนะคะอันนี้สไตล์งานญี่ปุ่นนะสไตล์งานญี่ปุ่นลูกค้า100กิโลจัดโปรอยู่ที่ 3,500 นะคะไม่รวมค่าจัดส่งนะแม่ไม่รวมค่าจัดส่ง
Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ อุ้ย
เท่อะ
สวยมันจะมีแบบลอนเล็กลอนใหญ่แล้วก็พวกงานลูกฟูกแบบกำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่ด้วยลูกค้า นะคะอันนี้สวยอ่ะเป็นลายทาง100 กิโลนะคะอันนี้งานญี่ปุ่นนะลูกค้านะงานญี่ปุ่น สวย Sweet Camel Uniqlo GU เนี่ยเห็นไหมทรงแบบทรงอย่างเงี้ยแม่เขาขึ้นกันตัว150
GU
up เลยนะ150 200ถ้าเป็นพวกสีหายากอะสีแฟชั่นเยอะๆอ่ะก็ up ได้อีก up ได้อีก
Uniqlo
หรือใครจะเน้นไปไวก็ได้จำนวนประมาณเท่าไหร่ลูกหนึ่งตีให้200 220ค่ะนะ200ตัวก็ได้อย่างต่ำๆเนาะลูกค้าเฉลี่ยต้นทุนให้ 3,500 หาร200ตัวอ่ะแม่ตัวละ18บาท ปัดขึ้นให้เลย18บาทลูกค้า นะคะขายเท่าไหร่ แล้วแต่เลยบางคนจะเอาไวก็ตัวละ99ตัวละ100 89 2ตัว150นะเอาไวเข้าว่าก็ได้คัดหัวไว้ทำราคานะคะ คัดหัวทำราคาได้ติดทรงชายปนด้วยแต่จัดโปรโมชั่นให้นะจาก 4,500 เหลือ 3,500 โปรโมชั่นแค่31 ตุลานี้เท่านั้น
อีกไม่กี่วัน
<laughs> หลายๆตัวเลยนะลูกค้าดูตารางทางหน้าเพจอีกรอบนึงก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าตัวไหนยังต่อโปรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สาวสอบถาม หน้าไลฟ์กับพลอยก็ได้หรือว่าสอบถามแชทกับน้องแอดมินหลังบ้านก็ได้นะคะ
เอ็ดวินค่ะ
เอ็ดวินค่ะ
รีวายเหรอ
เอ็ดวินรีวายเนี่ยมีหลุดอยู่มีหลุดไปให้ได้เจออยู่รีวาย
ใช่ปะ
มีหลุดให้ได้เจออยู่แม่เนี่ยสอบญี่ปุ่นน่ะ ถ้าคนชอบแบรนด์อ่ะคือซื้อตายเลยนะแล้วบางคนไม่ขายด้วย เก็บใส่เอง เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเจอรีวาย18 บาทแม่เสียดายนะถ้าไปซื้อเขาก็100 up 200 up แม่เลิศนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะวันนี้ใครจะเข้ามาหน้าร้านล็อกคิวล่วงหน้าโทรมาแจ้งได้เลยนะลูกค้านะ
ยูนิโค
โอนเปิดบิลไว้เลยก็ได้เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ แจ้งน้องแอดมินได้เลยอาจจะเผื่อเวลานิดนึงประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะแม่เนาะให้น้องแอดมินเขาแจ้งประสานงานเตรียมของไว้ให้ลูกค้านะคะจะได้มาถึงหน้าร้านแล้วรอไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันร้อนคนใจร้อนอากาศร้อนอีกแม่ระเบิดตู้มเลยทีนี้ <laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหมอย่างเงี้ยแม่ตำหนิพวกแบบสีเฟดอย่างเงี้ย จะมีเจออยู่บ้างนะลูกค้ามีเจออยู่บ้างแต่ใดๆก็คือโกดัง บอกเลยว่าไม่เกิน 20% ลูกค้าไม่เกิน 20% นะคะ
ยูนิโคค่ะ
อยู่นี้ค่ะ อันนี้ลูกฟูกหญิงนะจัดโปรให้ 3,500 บาทลูกค้าด้านหลังไหมพรม899นะคะด้านหลังงานไหมพรม
แก๊ปค่ะ
899ป้ายโกดสวยเหมือนกันแก๊ปค่ะ เล่นได้หลายงานอันนี้เดี๋ยวแขวนไว้เลยก็ได้ลูกแขวนเป็น background ให้พี่หน่อย นะคะอยากให้แบบว่าจำลองร้านค้าเนาะ ใครขายหลายๆงานลงตลาดช่วงนี้น่าจะ ช่วงขายดีไหมเพราะว่าคนซื้อผ้าเที่ยวคนซื้อผ้าแบบ ออกบ้านอ่ะซื้อเก็บเริ่มซื้อเริ่มเตรียมของไว้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ดีเที่ยวในประเทศก็ดี
อ๋อ คารัมบี้
ช่วงนี้น่าขายมากเลย นะคะไม่ติดฝนนะแม่อุ้ยแต่บ้าแล้วพอหนีไปเที่ยวมาก็เจอฝนแม่เจอฝน
มันคือแบรนด์อะไร คารัมบี้ สตรีท
หนีขึ้นเขาแล้วยังเจออยู่เลย นี่ นะคะอ่ะลูกค้า อันนี้งานญี่ปุ่นนะ100กิโลนะคะงานญี่ปุ่นนะคะ100กิโลราคาโปร 3,500 แม่เดี๋ยวไปต่องานตัวต่อไปลูกใหญ่อะไรอ่ะลูกใหญ่ข้างหน้า
KWE อะไรคะ
อ๋อเสื้อช่างแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก เอาออกเอามาครบยังเอามาครบยัง
เอ็ดวินค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวขอดู 60 SS ได้ไหม เดี๋ยวขอดู นะคะไปบีเอ้ยก็คิง60 SS เดี๋ยวดูสายเดี่ยวอีกรุ่นหนึ่ง
แรงเลอร์ค่ะ
ป้ายคิงแรงเลอร์โอ้ยสวย แรงเลอร์ลอนใหญ่ด้วย ทางนี้จะชอบลอนใหญ่เป็นพิเศษลูกค้าลอนใหญ่ใส่แล้วมันแบบว่าน่ารัก
มาห้อยตรงนี้ เดี๋ยวห้อยฝั่งนี้ สวยมาก
60 SS นะคะ เดี๋ยวไปต่องานสายเดี่ยวกันสักนิดนึงลูกค้า โปรอยู่ไหม60 SS
เช็คให้นะครับ
เพราะว่าหลายๆตัวพี่จะไม่ได้ต่อโปรให้หลายเดือนเนาะนะคะ บางตัวอาจจะยกเลิกโปรกันในเดือนหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เดือนนี้ถ้าใครซื้องานโปรตัวไหนไว้ได้
โปร 2,900 บาท
ซื้อไว้เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานป้ายคิงสายเดี่ยวกันต่อจากรายการนี้ แต่ว่าเหลือแค่10ก้อนสุดท้ายเนาะโปร